เป็นยังไงลูกบราวนี่ตอนนี้ข้าวหมดอยู่คนเดียว ต้องแบบไม่ใส่เยอะเพราะว่าใส่เยอะเขาเขี่ยทิ้งหมดเลยบราวนี่สุดหลับ
กินเก่งเหรอ กินเก่งเหรอ
กินได้อยู่หิวหิว แต่ไม่ใส่เยอะใส่เยอะแล้วตะกุยหมดเลย Yellow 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 ออกมาไหมลูกเดี๋ยวแม่ปล่อย ให้อาหารแม่ไก่
ปล่อยอีกแล้วปล่อยอีกแล้ว
แม่ไก่ออกไข่วันละฟองโอ้ยเต็มอยู่เลยลูกไข่วันละโอ้โหข้าวเต็มเลยไม่มีใครกินข้าวกันเลยเหรอเบื่อแล้วลูก เบื่อข้าวเหรอ เบอร์ห้าเอาอะไรลูก
เบอร์ห้าบ้าเหอ
ไหนข้าวยังเต็มกันอยู่เลยสงสัยจะกินอิ่ม นอนหลับสบาย
นี่เบอร์เบอร์นี่นี่น้องเล็กใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่นี่หนูเล็ก
เล็ก
สลับเบอร์หมดแล้วเนี่ย อันนี้เบอร์สองอันนี้เบอร์ห้า อันนี้เบอร์หนึ่งจัมโบ้
จัมโบ้
จัมโบ้กินเก่งมาก
น้ำหนักเยอะมาก
อันนี้อันนี้อันนี้น้องสี่น้องสามอยู่ริมนั้นใช่ไหม น้องสี่ก็กินเก่งน้องสามมากินน้อยน้องสามจะมีสิบนิ้วเบอร์ริมนั้นเท่ากับสองสามห้า
อืม อะไรหรอกน้องเล็กอืมไหนพ่อ อ่ะให้พ่อลูบหัวหน่อยจิเป็นไงบ้างอืม เป็นไงวันนี้ไข่ยัง อืมหนูไข่ยังลูก
หนูเล็ก
อืมน้องเล็ก
หนูเล็กเพิ่งออกช่วงบ่ายๆแล้วก็จะออกบ่ายๆของทุกวัน
อย่า กินข้าวไปก่อนลูกกินข้าวไปก่อน
เดี๋ยววันนี้เอาผสมข้าวสวยให้กินมั้งเบื่อแล้วมั้ง
จับสนจับสน แบ็ค จับสน
เฟิร์สครับ ลูกรักมานี่มา ลูกรัก
พื้นที่เราตอนนี้ก็ เตรียมสถานการณ์รองรับน้ำอย่างเดียวนะ น้ำขึ้นมาเราก็ขยับไปเรื่อยๆนะแค่เครื่องเราก็ เตรียมไว้สำหรับรองรับ ตัวเราเองด้วย <laughs> สู้ไหมหมวย นะแต่ก่อนปีแล้วนี่ท่วมหมดนะบริเวณเนี้ย
โอ้ยไปถึงประตูเลยค่ะ
นะขึ้นถึงประตูเลยนะตอนนี้เรายังเอาต้นไม้หนีมาอยู่แถวนี้อยู่ได้นะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนถ้ามันขยับมาเราก็ขยับหนีไปเรื่อยๆ เราดูรอดูการทำงานของกรมชลประทาน โอ้
ปีนี้เราให้โอกาสอีกปีค่ะน่าจะดีขึ้นการบริหารจัดการน้ำเพราะว่าขึ้นมาไวมากเลยค่ะเดือน ปีแล้วกันยาปีนี้สิงหาแต่ก็ เราให้เราได้ใช้ชีวิตอยู่กับน้ำนะคะได้เดือนหนึ่งโดยที่เรานั่งอยู่ข้างล่างได้
อืม
นั่งข้างล่างมองวิวมองอะไรได้ซึ่งปีที่แล้วมากันยาก็จริงแต่ว่าภายในหนึ่งสัปดาห์ เราขึ้นบ้านเลย
อืม ติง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 
เราอยู่ข้างล่างไม่ได้ปีนี้เดือนกว่า
โอเค สนุกสนุกสนุก แล้ววันนี้ต้องต้องไปเที่ยวอีกแล้วล่ะ
ใช่งานเราเสร็จแล้วเนาะ
เห็นแล้วไปเที่ยว